นี่อันนี้หมกเลียงกิ้วบ้อใช่หมกเลียงกิ้วบ้อที่ครบรอบเมื่อวันศาสตร์จีนที่ผ่านมาต้นกำเนิดหมกเลียงก็คือพระอานนท์เป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวในการเกิดประเพณีทิ้งกระจาดของคนจีนใช่เขาเชื่อว่าพระอานนท์เนี่ยต้องการลงไปฉุดช่วยแม่กิ้วบ้อก็คือการลงมาช่วยแม่ นะฮะจนทำให้ พระอวโลกิเตศวรเนี่ย แบ่งนิรมานกายไปเป็นไต่เสียก็คือเป็นเปรตเป็นเปรตเป็นอัชอาเป็นอัคนีชวานมุกเปรต นะฮะแล้วก็มาปรากฏกายให้พระอานนท์เห็นแล้วพระอานนท์ก็เลยไปทูลถามพระเจ้าว่าเหตุใดเขาถึงได้เห็นนิมิตนี้นะฮะหรือจะเป็นเพราะท่านจะเข้านิพพานแล้วหรือเปล่าแต่พระพุทธเจ้าท่านก็เลย ตัดแสดงธรรมเทศนาบทนี้ออกมาว่าต้นเหตุเธอคือต้นเหตุแห่งการ ทำทาน เป็นมหากุศลทาน ใช่ก็คือเป็นหมกเลี้ยงกิ้วบอก็คือพระนนท์ลงไปทลายประตูนรกเพื่อลงไปฉุดช่วยแม่เนี่ยเอาคาถาเนี้ยไป ไปเอาดวงวิญญาณของคุณแม่ท่านขึ้นมาใช่ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน ก็จะเป็น พุทธประวัติ ตามสไตล์จีนที่แบบพระพุทธเจ้าท่านลงมาโปรดมาฉุดช่วยสรรพสัตว์ยังไงเป็นเวอร์ชันจีนใช่เป็นพุทธประวัติสไตล์จีนอันนี้เป็นบุ่งตอยขงจื้อ ใช่เป็นขงจื้อคนจีนเขาถึงนิยมไหว้ขงจื้อรู้ไหมลัทธิขงจื้อเนี่ยสอนให้คนมีจิตสำนึกสอนให้คนกตัญญูสอนให้คนรู้จักการใช้ชีวิตสอนให้คนรู้จักหน้าที่ของตัวเอง